โคตรกะเพราถาดเมนูบ้านๆครับตรงไหนก็มีขายแต่แบบผมอะตรงไหนก็ไม่มีขายอันนี้ผมกล้าพูดได้เลยอยากกินกะเพราเนื้อสัตว์หกอย่างมาที่ผมเลยครับเดี๋ยวผมจัดให้ได้ทุกอย่างแบบเพื่อนกัน คือเมนูรวมทุกอย่างสี่ร้อยห้าสิบคือจะได้เนื้อสัตว์ทั้งหมดที่ผมมีห้าคนมาหารกันก็ตกคนหนึ่งประมาณแปดสิบบาท ผมได้ลูกค้าตั้งแต่สิบโมงเช้าเที่ยงนี่คือเต็มแน่นอนบ่ายๆเนี่ยจะมีไรเดอร์ตลอดแต่ช่วงเย็นจะได้อีกหนึ่งรอบครับ สวัสดีครับเชฟต้นนะครับเจ้าของร้านโคตรกะเพราถาด by Chet Ton จุดเริ่มต้นของร้านกะเพราเนี่ยก็คือเมื่อก่อนเราผมเป็นเชฟอยู่โรงแรมแต่ว่าพอทำงานไปเรื่อยๆอ่ะมันเบื่อพี่ก็เลยอยากออกออกมาหาอะไรทำคือผมเอาโทรศัพท์มาไปขายได้เครื่องหนึ่ง สามพัน บาทแล้วก็เปิดร้านเลยวันนั้นเลยครับเพราะว่าผมไม่มีอาชีพแล้วหมดแค่นั้นเองเลยพี่ คือมันเรียกกะเพราบ้านๆเลยพี่ผมผัดแบบบ้านๆทุกอย่างรสชาติของผมคือจะผัดแห้งแล้วก็จะติดหวานนิดๆกะเพราผมจะไม่มีน้ำเลยแล้วก็รสจัดผมจะผัดด้วยพริกแห้งผมกินยังไงผมขายอย่างนั้น จุดเด่นของผมเลยคือพี่ลูกค้ามาสองคนสั่งกะเพราหมูสองคนก็หนึ่งร้อยบาทแต่ถ้าลูกค้าสามารถทานด้วยกันได้สามารถเลือกเป็นกะเพรารวมได้เลยหมูสับปนหมูแดดปนสามชั้นหนึ่งถาดในราคาหนึ่งร้อยลูกค้าสามารถทานได้สองคน ยอดฮิตมากเลยคือเมนูรวมทุกอย่างจะมีสามไซส์มีไซส์สองร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบและสี่ร้อยห้าสิบเมนูจะคล้ายๆกันแต่จะแตกต่างกันที่ปริมาณถ้าเป็นสองร้อย สองถึงสามคนถ้าเป็นสามร้อย สามถึงสี่คนถ้าเป็นสี่ร้อยห้าสิบจะทานได้ สี่ถึงห้าคนคือจะได้เนื้อสัตว์ทั้งหมดที่ผมมีผมคิดว่าเมนูเนี้ยถ้าห้าคนมาหารกันก็ตกคนหนึ่งประมาณแปดสิบบาทจะมีหมูสับสามชั้นไก่กรอบไส้อ่อนหมูแดดเครื่องในไก่หมึกกุ้งปูครับแต่ถ้าลูกค้าอยากจะใส่เนื้อไปด้วยก็บอกผมได้อยากกินกะเพราหมูกรอบอยากกินกะเพราไก่กรอบสั่งกะเพราห้าคนถาดละเจ็ดสิบบาทมันก็ สามสี่ร้อยแล้วสู้สั่งถาดเดียวเลยพอสองร้อย สองร้อยห้าสิบเลือกไปเลยเนื้อสัตว์อันนี้คือเขาแชร์กันมันก็สามารถจะลดเงินในกระเป๋าได้ด้วยจ่ายถูกแต่ได้กินของที่ว่าคุณอยากจะกิน ผมก็ยังขายราคาเดิมเมื่อก่อนหมูสามชั้นโลละร้อยผมก็ขายเจ็ดสิบบาทหนึ่งถาดทุกวันนี้โลละสองร้อยผมก็ขายราคาเดิมผมอยากให้ลูกค้ามากินข้าวที่ผมเนี่ยเหมือนพี่มาซื้อข้าวกับน้องเพื่อนมาซื้อข้าวกับเพื่อนผมคิดแค่นั้นครับ ผมอาจจะมีความคิดไม่เหมือนคนอื่นทุกวันนี้ผมขายอะกำไรอะผมไม่เคยสนใจเลยเหลือเท่าไหร่ช่างมันเหลือเท่าไหร่มันก็เป็นกำไรที่สำคัญคือท้อไม่ได้วันไหนคุณไม่มีกำไรพรุ่งนี้คุณก็มาขายใหม่เดี๋ยวมันก็ต้องมีกำไรสู้อย่างเดียว ฝากร้านโคตรกะเพราถาด by Chet Ton ด้วยนะครับร้านผมตั้งอยู่ในซอยหัวหินแปดสิบแปดครับร้านจะเปิด สิบโมงครึ่งถึง สี่ทุ่มครึ่งครับวันหยุดจะไม่ตายตัวถ้าไม่เหนื่อยจะไม่หยุดเลยแต่ถ้าเหนื่อยก็คงจะต้องหยุดเลยเหมือนกันฝากร้านด้วยนะครับเมนูกะเพราครับเป็นเมนูบ้านๆครับตรงไหนก็มีขายแต่แบบผมอะตรงไหนก็ไม่มีขายอันนี้ผมกล้าพูดได้เลยลูกค้าบอกเลยอยากกินวันนี้อยากกินกะเพราเนื้อสัตว์หกอย่างมาที่ผมเลยครับเดี๋ยวผมจัดให้ได้ทุกอย่างแบบเพื่อนกันสบายๆครับ